ข้าวหอม
อิหยัง
แมงมาหรอบ่
บ่
เอา มันไปไส
กินเหล้า
ยี่เหล่าก็ไผ
เอาสิ่งนั้นเอง
เขามาส่วนมายามไหน
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่งนี่มันจะทุ่มแล้ว
ห้าทุ่มกว่าแล้ว
ห้าทุ่มกว่ามันยังบ่มาอีกนะ
แล้ว
มานี่กูสิบ้องหูจะมันกินข้าวแล้วไหมน่ะ
กินแล้ว
มึงก็ยัง
กินกับมาม่า
อ๋อพี่ตาว่ายังให้กินบ่
เห็ด
โอ้ยนี่แหละ ยามไหนลำที่มาบ่ที่นี่
บ่ฮู้
ฝ่ามือกูสิใส่บ้องหูมันจักบาทบ่เนาะ จักโมงจักยามบ่เนาะกูบาดที่นี่
อือ อู้
นั่นเปิดไปเบิ่งกันน่ะ
ยังมากราบกูติ
เอ้า มาอยู่ดีเดีย
อีกแล้วเด้ ผมเคอร์ฟิวกันหมดแล้ว
เขาฟิวอีหยัง ก็มาทันอยู่เด้ล่ะ ไปเอางานมาบ่เห็นบ่
อ๋อแม่มาแล้ว
ฮะ
แม่มาแล้ว
แมงมาหรอบ่ มาหรอตีตัวดี มันไปใส่มา
ยัง ไปเอางาน
งานนี้หยังสิไปดึกดื่นแท้
เอ้างานนี่เองมันเอางานมาให้ก็เลยไปเบิ่งงานนำเลา
มึงบ่ย้านตำรวจจับพ่อมันบ่
รับหยังมาทันอยู่
ปาดจะว่าสิเที่ยงคืน
มันขึ้นใส่หาทุ่มนึง
กินแล้วหูจักเวลาเวลามาเนี่ยแม่กูสิบ้องหูจักบาทซำเด้ล่ะ
เฮ้ยนอน เฝ้าเด้อรำคาญ
โอ้หมาตัวนี้เนาะ
เจ้าเป็นหยังไงนี่นอนก็นอนทำไม นี่ไปนอนไป หนหวย
กูละนอนถ่าจนว่าหำแห้งเลย
มันเป็นหยังอีหยังอะเนี่ย ไปนอนไปนอน้
โอ
ไม่ยากกันอยู่นี่
ลูกเต้าอยู่ไหนบ่ได้จักบาทซะบ่เนาะ โอ้จะ โอ้ย หมาตัวนี้เนาะ ข้าวหอม
ยัง
มาดูสภาพแม่มึงสิ ดูมันเมาสิล่ะอาบน้ำยัง
ยังบ่ได้อาบ
ยังไม่ได้อาบแล้วมันจะมานอนทำไม เหม็นเหล้าตายเลยกู มึงบ่จากคนบ้านมึงเมาสิงไข่ตีมึงอยากถือตี หือมึงอยากตับจากบาทบ่ โอ้ไปลูกไปนอน ปล่อยให้มันอยู่นี่แหละ
เค
มาเลย คันบ่นั่นมันก็เป็นจังซี่ มันมักเป็นจังซี่มันมักกินเหล้า ใช่น้องว่ามีเหล้าอยู่นี่กูนี่มาจับกอกปากมันเอาน้ำมันขานี่บ่ให้มันกินไหมนี่แม่ นี่แม่น้ำมันว่า อย่าเล็บเนียดบ่หึ โอ้ ตาสั่งคักเว้ย กูละทาแล้วทาอีก คันมันเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง จักมือหนึงมันสิถือพ่อใหญ่อุบลเมียนมันจักมืออยู่ เออ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว เว้าดังบ่ได้มันข้างบ้านสิได้ยิน ฝากเด้อ ฝากติดตามพ่อใหญ่อุบลนี่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ในขันมัก เด้อ มันเจียวมันจักบาทใส่บ่ค่อยหมุนเลยเด้ โอ้
อืม อืม